ครับวันนี้พามาชมการเขียนภาพสามมิติ ที่ผนังนะครับ ตอนนี้กำลังร่างภาพ ด้วยพู่กันนะครับใช้สีน้ำตาลอ่อนๆร่างภาพ บนผนังปูนครับ เป็นการเขียนฮีโร่ Spiderman นะครับ ร่างภาพจากต้นแบบดูต้นแบบเป็นหลักครับ เป็นการเขียนขนาดบน ผนัง สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว้างหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรครับอันนี้เป็นการ ลงสีแขนของ Spiderman เป็นการลงสีแดงก่อนครับ เขียนมือนะครับ กำลังเก็บรายละเอียดมือให้มีความเป็นปริมาตรนะครับแล้วก็มือข้าง ซ้ายนะครับ มือข้างขวาจะเล็กเป็นระยะไกลนะครับมือข้างซ้ายก็จะ ใหญ่ขึ้นมานะครับ เป็นการเขียนสีอะคริลิกนะครับ ตอนนี้กำลังลงสีแดงมือข้างซ้ายของ Spiderman ครับ การเขียนลำตัวนะครับ เสร็จแล้วก็จะเขียน ศีรษะใบหน้าครับ เป็นการเขียนลงสีแดงก่อน ครับสีแดงที่เป็นแสงนะครับแล้วก็ลงเงาเกลี่ยให้กลมกลืนกัน นะครับ เป็นการลงครั้งเดียวเสร็จนะครับ ครั้งเดียวเสร็จ ด้วยสีอะคริลิก นะครับ ต่อไปเขียนลำตัวนะครับ เห็นต้นแขนนะครับ กำลังลงรวมไว้ก่อนลงรวมไว้ก่อนครับ ต่อไปก็เขียนขานะครับ ขาข้างซ้ายขาข้างขวานะครับ เก็บรายละเอียดโดยรวมต่อไปไปเขียนต้นขาข้างซ้ายสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ต้นขาข้างขวาสีน้ำเงินนะครับลงแสงลงเงา เขียน เก็บรายละเอียดนะครับ ก็ ต่อไปก็จะใส่ลายที่เป็นลายใยแมงมุมในตัวนะครับ ลายนี้จะอยู่ในสีแดงนะครับ เก็บรายละเอียดแล้วก็จะใส่ลายครับ ลายโดนแสงลายโดนเงานะครับ จะไม่เท่ากันนะครับ เขียนลายเสร็จนะครับ ก็จะเซ็นชื่อแล้วก็ เป็นอันว่าเสร็จครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ